โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกเพจ YouTube แล้วก็ TikTok นะคะ พี่กัลนมแม่ค่ะ วันนี้เรามีความรู้มาฝากเช่นเดิมค่ะ แล้วก็มาตอบคำถามปัญหาการเลี้ยงลูกของคุณพ่อคุณแม่นะคะ มีคำถามก็พิมพ์ไว้เลยค่ะ น้องท้องผูกนะคะ อุ้ยวันนี้มีเวลาตอบคำถามเยอะเลยค่ะ ขอหัวใจ ขอไลค์ ขอแชร์พี่กันหน่อย วันนี้กินข้าวเร็วนะคะ น้องท้องผูกถ่ายแข็งถ่ายเป็นกระสุนถ่ายไม่ออก บางครั้งต้องสวนก้น เปลี่ยนนมแล้วน้องยังถ่ายแข็งอยู่แบบนี้เพราะอะไร ตอนนี้สองขวบแล้วค่ะ เพิ่งเปลี่ยนเป็นกล่อง ยู เอส ที <coughs> ต้องบอกก่อน เด็กที่เกินหนึ่งขวบไปแล้ว แล้วกินอาหารหลักอื่นด้วยเนี่ย บางทีท้องผูกไม่ได้มาจากนมอย่างเดียวค่ะ มาจากหนึ่งการไม่กินผักที่มีกากใย คือเด็กที่ถ้าไม่กินผักเนี่ย เขาไม่มีกากใยมากับอุจจาระ อุจจาระก็แข็ง สอง เด็กที่กินน้ำน้อย อุจจาระก็แข็ง สาม เด็กที่มีไม่มี activity ทางกาย ไม่ออกกำลังกาย ไม่มีการขยับขา ไม่ ไม่แบบไม่ได้วิ่งเล่นอะไรอย่างเงี้ย มันทำให้ไม่มีการเคลื่อนไหวของลำไส้ ต้องปรับพฤติกรรมนะคะ ถ้าปรับแล้ว ถ้าคุณแม่บอกว่าหนูทำมาหมดแล้วพี่กัล แต่มันน้องก็ยังไม่ถ่ายนะคะ ตอนนี้มันก็มีตัวเลือกพวก Pre-probiotic นะคะ สำหรับเด็ก อ่ะ ลองศึกษาดูนะคะ วันหลังเดี๋ยวพี่กัลอาจจะมาไลฟ์ให้ฟังนะคะ ถามว่ามันแก้ได้ไหม มันช่วยปรับเรื่องของการขับถ่ายด้วยนะคะ ลองดูนะคะ ก็จริงๆแล้วไม่ค่อยแนะนำให้สวนเท่าไหร่ ถ้าสวนแล้วเด็กจะเคยชิน ถ้าสวนบ่อยๆ คุณหมอส่วนใหญ่ก็จะให้สวนเมื่อจำเป็นเท่านั้นนะคะ แต่กลายเป็นว่าพอคุณแม่ไปหาคุณหมอครั้งนึง คุณหมอให้สวนกลับมา คุณแม่ก็สวนตลอด ทำให้ไม่ได้ไปปรับเปลี่ยนพฤติกรรมอะค่ะ เออ นะคะ แม่ทานโยเกิร์ตไหมลูก โยเกิร์ตก็ก็ดีนะ น้องกินได้ กินแล้วพี่ว่าอึดีโยเกิร์ตนะคะ น้องสองเดือนแล้วน้องเบ่งอึไม่ออกเป็นเพราะอะไร หนูก็ทานน้ำเยอะแล้ว นมแม่ล้วนเนี่ย ไม่ต้องอึทุกวันนะคะแม่ นะคะ ไม่จำเป็นต้องอึทุกวันเพราะนมแม่ย่อยหมด กินนมชอบเสร็จแล้วชอบสะอึกปกติ เพราะกระเพาะมีการขยายแล้วไปดันกระบังลมค่ะ ทำให้เวลาหายใจเกิดเสียงสะอึกค่ะ มันเป็นสัญญาณบ่งบอกว่าลูกของคุณแม่กินนมแล้วได้นมค่ะนะคะ อุปกรณ์ปั๊มนมเก็บในตู้เย็นแล้วมาปั๊มใหม่ได้ไหมคะ ถ้าลูกแรกเกิดถึงหกเดือน ไม่แนะนำ โดยเฉพาะลูกที่คลอดก่อนกำหนดด้วยนะคะ เพราะว่าคืออย่างนี้เมื่อก่อนเราอาจจะทำได้นะ สมัยพี่พี่ทำเหมือนกันแบบนี้บอกตรง เพราะว่าเมื่อเก้าปีที่แล้วนะคะ ซึ่งเทรนด์ใหม่หรือความรู้ใหม่เนี่ยที่ ซี ดี ซี แนะนำเนี่ย มันก็ออกมาว่าต้องปั๊มทุกครั้ง เอ้ย ต้องล้างและนึ่งทุกครั้ง เราก็ต้อง ก็ต้องปรับตัวตามคำแนะนำ เพราะว่า การศึกษาเนี่ยเวลาคนเราในโลกค่ะ ความรู้นะวันนี้กับความรู้นะสิบ สิบปีหน้ามันอาจจะไม่เหมือนกันก็ได้ ความรู้มันอัปเดตค่ะ เราก็ต้องอัปเดตตามความรู้หรือการศึกษาต่างๆ ก่อนที่เขาจะออกมาเป็นคำแนะนำให้กับเราเขาทำการศึกษามาค่อนข้างดีอยู่แล้วนะ ถ้าเราแบบเลือกฟังข้อมูลจากสถาบันหรือแหล่งที่เชื่อถือได้นะคะอืออันนี้ก็แนะนำว่าดังนั้นเราก็แนะนำว่าเอาสักคนแรกเกิดถึงหกเดือนเนี่ย ทำตามคำแนะนำของ ซี ดี ซี ดีกว่า ล้างและนึ่งทุกครั้ง เนื่องจากว่า ต้องต้องบอกว่ามันมีเชื้อแบคทีเรียนี่แหละที่มันเจริญเติบโตได้เนาะแล้วบางทีเราไม่ได้ปั๊มนมทุก ทุก ทุกหนึ่งชั่วโมงนี้เราปั๊มสามชั่วโมงหนนะคะ ก็แนะนำว่าให้ล้างและนึ่งเลย ก็ต้องมีเครื่องปั๊มนม เอออุปกรณ์กรวยปั๊มเนี่ยอย่างน้อยก็ สองชุด และทำไมต้องแรกพี่กัลถึงเลือกแรกเกิดถึงหกเดือน จริงๆแล้วเขาเขาแนะนำตลอดนะคะ เพราะว่าแรกเกิดถึงหกเดือนเป็นช่วงที่น้องเนี่ยยังมีภูมิคุ้มกันไม่ดี ยังเป็นช่วงที่มีโอกาสติดเชื้อที่ระบบทางเดินอาหารสูงนะคะ ก็เลยแนะนำ แต่ถ้าใครจะทำจนถึงลูกหนึ่งขวบเลยก็ได้นะคะโอเค วันนี้หมดเวลาแล้วนะคะ ขอบคุณทุกการไลค์การแชร์ค่ะ จะพยายามมาไลฟ์บ่อยๆ ถ้ามีเวลานะคะ เพราะรู้ว่าการเลี้ยงลูกมันมีปัญหาเยอะมาก หลากหลายมากนะคะ ก็จะพยายามมาตอบให้นะคะ วันนี้พี่กัลต้องขอตัวไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ